คนใช้เชือกยักษ์ ดึงพระแต่ดึงไม่ขึ้น ในวันที่องค์หลวงพ่อโสธรลอยมาปรากฏองค์ที่คุ้งน้ำบางประกง ชาวบ้านนับร้อยต่างตื่นเต้นและอยากอัญเชิญท่านขึ้นฝั่ง พวกเขาใช้กำลัง ใช้เชือกขนาดมหึมา พยายามฉุดรั้งองค์พระ แต่ยิ่งดึงเชือกก็ยิ่งขาด องค์พระก็ยิ่งหนักอึ้ง ราวกับหยั่งรากลงไปในสายน้ำ ความพยายามกลายเป็นความล้มเหลว จนกระทั่ง อาจารย์ผู้มีวิชาปรากฏตัว ท่านไม่ได้ใช้กำลัง แต่ใช้ปัญญา ท่านตั้งศาลเพียงตา บวงสรวงเจ้าที่ และใช้เพียงสายสิญจน์เส้นเล็กๆ คล้องที่พระหัตถ์ขององค์พระ แล้วกล่าวอัญเชิญ และปาฏิหาริย์ก็บังเกิด องค์พระค่อยๆ เคลื่อนขึ้นสู่ฝั่งอย่างง่ายดาย ท่ามกลางเสียงชัยโยโห่ร้อง เรื่องนี้สอนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มาด้วยความเคารพ ไม่ใช่กำลัง และถ้าคุณชอบคลิปนี้ เข้าไปฟังคลิปเต็มได้ด้านล่างนี้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ลงคลิปใหม่ทุกวันนะคะ